กิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ โดยคณะบริหารธุรกิจและการจัดการค่ะเพิ่นได้มีการจัดกิจกรรมบริหารธุรกิจวิชาการเทื่อที่ 10 ค่ะ ที่ห้องประชุมอินทนินชั้น 3 อาคารอินทนินคณะบริหารธุรกิจและการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยรองศาสตราจารย์ ดร.มาลีชัยเสนาค่ะรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดงานบริหารธุรกิจวิชาการเทื่อที่ 10 ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ แล้วก็มื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้าย โดยจัดขึ้นที่คณะบริหารธุรกิจและการจัดการ โดยกิจกรรมนี้นะคะ เพื่อให้นักศึกษาได้มีกิจกรรมในการเสริมสร้างความรู้ทางด้านวิชาการ วิชาชีพ มีเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ และก็แสดงออกถึงทักษะความสามารถตามความถนัดของเจ้าของ และก็ให้นักศึกษาเองค่ะ มีทักษะที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ 21 รวมถึงเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเครือข่ายด้านวิชาการ ทางระดับมัธยมศึกษา อาชีวศึกษา อุดมศึกษา หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน โดยสำหรับกิจกรรมภายในงานค่ะ ก็มีกิจกรรมการประกวด แข่งขันทักษะวิชาการด้านบริหารธุรกิจ มีในระดับมัธยมศึกษา อาชีวศึกษา อุดมศึกษา และบุคคลทั่วไป และก็มีกิจกรรมการประกวดการแข่งขันด้านการผลิตสื่อ กิจกรรมการอบรมสัมมนาในหัวข้อต่างๆบ่ว่าสิเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมทักษะการใส่ปัญญาประดิษฐ์ การอบรมเชิงปฏิบัติการด้านธุรกิจดิจิทัลเป็นต้น อีกทั้งค่ะยังมีการจัดบูธนะคะแสดงและก็จำหน่ายสินค้าของนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจและการจัดการ และก็มีเครือข่ายความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก ทั้งนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจค่ะยังมีเวลากันอยู่นะคะ เขาร่วมงานได้ตั้งแต่มื้อนี้นะคะ จนฮอดมื้ออื่นนี่ก็คือวันที่ 6 กันยายนนั่นเองค่ะ
ไปให้กำลังใจน้องๆนักศึกษากันได้นะครับทั้งออกกิจกรรมจัดนิทรรศการ
แม่นค่ะ ค่ะ
นะครับ เปิดร้านขายสินค้านะครับ เป็นการฝึกฝนเรื่องของการทำธุรกิจกันได้
แม่นค่ะ